ค่ะ หนูชื่อบาร์โค้ดนะคะ
เข้าบิน
วันนี้หนูนะคะ อยู่กับพ่อบินค่ะ พ่อบินนะคะพาหนูมาขับรถเล่นสบายมากเลยค่ะ
เอาสาย
เหมือนลมพัดเลยนะคะ พ่อหนูขับรถยนต์เป็นนะคะไม่ขับรถมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ
เฮ้ย เย็นแน่
เล่นๆนะคะ
เป็นโว้ย
อ่ะถ้าไม่ล้างรถเสร็จขับเลยนะ ขับเลยนะ
เอาไปดูแม่นะไปดูแม่ล้างรถนะ
โอเค
เย้
บรรยากาศ
บรรยากาศน่ากลัว เราเข้า
มันน่ากลัว ถ้าไม่อยู่ครั้งหนึ่งชวนเขาเอาผ้าสามสีอะมาผูกไว้จนต้นไม้ตรงนี้พ่อเห็นปะ
เฮ้ย
ผ้าสามสีเอามาผูกเอาไว้
พนักงานล้างรถด้วย ใครอ่ะ
ไม่รู้สิ
แม่บ้านเหรอ
อ้าวแม่บ้านมาล้างรถเหรอแม่บ้าน
อ๋อนี่ใครอ่ะ
นี่แม่บ้านนะคะมาล้างรถค่ะ
อ้าวไม่ได้บอกนะไม่ได้สคริปต์เนาะ
และแกล้งบอกแม่ว่าเราไม่ได้อัดคลิปนะคะตอนนี้เราอัดค่ะ